ยามเย็นอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เลิกงานแล้วค่ะ ใบบัวรอยายหมูหน่อยลูก ใบบัวรอยายกับพี่ดอกเหมยด้วย ใบบัวรอหน่อย แม่หมู แล้วก็พี่ดอกเหมยค่ะ มาเลยลูกเร็ว ได้เวลากลับที่พักแล้วค่ะ แม่หมูมาแล้ว มาแล้ว แม่หมูมา แม่หมูมาแล้ว มา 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 มาแล้ว บรรยากาศยามเย็นค่ะ กลับที่พักกันแล้วค่ะ ด้านบนทางนู้นค่ะ ใบบัวรอแม่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นคุณตาดำค่ะ ที่คอยดูแลใบบัวกับพ่อควานที่นี่ค่ะ แม่หมูมาแล้ว แม่หมูแล้ว ดอกเหมยมาลูกมาแล้ว ใบบัวไม่รอพี่ๆเลย เนี่ยสองสาวอยู่ทางนี้ค่ะ เสร็จภารกิจไปอีกหนึ่งวันค่ะ หนูน้อยก็ได้ทานกล้วยนะคะ กับผลไม้รวมค่ะ กับคุณแม่แล้วก็คุณยายแม่หมูแล้วก็พี่ดอกเหมยค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับที่พัก ที่อยู่ใกล้ๆที่พักตรงนี้ คนกับช้างอยู่ด้วยกันเลยค่ะคุณแม่ ใบบัวรอแม่จ๋าด้วยลูก พี่ดอกเหมยกับแม่หมูก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ใบบัวถึงก่อนเพื่อนเลย ตอนนี้เด็กๆก็ถึงที่พักแล้วนะคะ มาพี่เหมย สวัสดีพี่ควานหลิวหน่อยครับ สวัสดีครับ พี่หลิวสวัสดีครับผม ดอกเหมยสวัสดีค่ะ โอเค โอเค น่ารัก น่ารัก น่ารัก
ยังไงดีแม่หมูลงทาง
อันนี้แม่ทัพใหญ่นะคะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
โอ้โห
มาแล้ว มาแล้ว
ทาง
มาแล้วแม่สาวของเรา ถึงที่พักกันแล้วนะคะ อ้วนเป็นยังไงบ้าง ถึงที่พักแล้ว
ย่างกลับมันก็อ่ะ เออ ตัวข้างย่างกลับมันก็อ่ะ โง่ตาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้วนหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องๆช้างเป็นกำลังใจให้เราได้นะคะ สวัสดียามเย็นนะคะ เสร็จภารกิจไปอีกหนึ่งวันค่ะ สวัสดีค่ะ